เย้ โอ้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 
โอ้
เฮ้ย ใจ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ยแม่หัวใจจะวาย
โอ้
นู่
ป่าราบเลย
วิ่งป่าลาบมาเลย
โอ้
โอ้ยค่ะแม่แม่เนาะ
แสดงว่า คนไทยกลับมาวันนี้
มาอีกแล้ว โอ้ย ตกใจน้องลุง <laughs> ก็วิ่งอะไร ไม่ได้ดูหลังค่ะแม่แม่
ระทึกระทึกนาทีระทึก
โอ้ย
เอา เอา มาเล่นน้ำด้วยกันเลยทีนี้อ่ะ
ลุงเรือไม่แซนเลยไม่แซนว่าข่อยมาบ่ได้น้ำเขาเดี๋ยวนี้
อ่ะ อ่ะ
โอ้ยมดก็เยอะด้วยเด้ทีนี้น้ำขึ้นมดเยอะเออมดกัด
อ่ะ
โอ้ย ยังขาดแม่เซนรักค่ะแม่เซนรักมายังไม่ได้ แม่เซนรักผูกไว้ ตรงไหนไม่รู้เนาะนี่ พอเริ่มผูกไว้ตรงไหนนี่ใกล้กันบ่
เฮ้ย
โอ้ย ดูเด็กโคงหานอนดูดนมแม่
เด็กคงขโมยดูนม เนี่ยเฮ้ย เนี่ย มา
เด็กโคงขโมยดูดนมแม่นอนดูดนมแม่นะคะ โอ้ยเนาะ ตกใจหมดเลย น้องดวงก็ดูดนมแม่ แม่ฟ้าอีก
มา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  มาเร็วมา
แม่แก้วไม่อาบแล้วทีนี้
เฮ้ย ถอยมา
แม่แก้วพาไปตามหาแม่เซนเลยทีนี้ โอ้ แม่แก้วไม่ยอมค่ะ พาไปตามหาแม่เซนรัก
มามา มาแล้วก็มาหมดเลยมา
นั่นใครเนี่ย โอ้ยเนาะ ทีนี้ก็ไปตามหาแม่แสนรักนะคะแม่แม่
มา
แม่หนูอยู่ไหน
มาแล้วมา มา
ล้วน
มาไปหานมทิพย์มา
น้องดวงบอกพักก่อนพ่อ พ่อน้องดวงบอกพักก่อน ดูค่ะแม่แม่ โอ้ย
มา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 
หล่ะเอ้ยลูก อ๋อแม่แม่ขาน้ำขึ้นเยอะเลยนะคะก็ จะข้ามน้ำมานะคะเพื่อจะ พาน้องพา โอ้น้องดวงใจมามาคน คนแรกเลยนะคะแม่แม่โอ้ มันจะไปรับแม่แสนรักค่ะแม่แสนรักอยู่ป่าคนเดียว แม่ฟ้าก็หลุด
เอา เอาเอา เอา เอาแก้ว เอา
นี่ค่ะจะพากันมารับแม่แสนรักนะคะ
มาลง
ไม่ยอมกันค่ะไม่ยอมกลับบ้าน ยังเหลือแม่แสนรักที่อยู่ป่านะคะคุณแม่ค่ะ
เย็บ เย็บเย็บ เย็บ นี่ ยัง
เอ๊ะ
เอาไป นอนนอนนอนเลย
<laughs> ดวงกิ้ง
เอา เอา นอนเร็วนอนนอนลง
หายไปสาวหนึ่งนะคะแม่แม่ เออ ตอนนี้เล่นน้ำก่อนนะคะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวค่อยไปรับ แม่แสนรักนะคะ
เอา เออ เออ เออ
โคโรนิก็สนุกไม่แคร์ลูกเด้อค่ะแม่แม่ ดูดวงดวงค่ะ
เออนอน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  ลุงนอน ฮะ เวียเฮิมคุณเวียนี่ลุกกันเลย ปกติไปเฮิมหรือมิสราอาทิตย์ไปเฮิมชม นอน นอนเลย นอน นอนลง นอนลง นอนลงนอนลง นอนลงเออนอนลง เออ เออเย็บเออ
วางหมดเลยเออ
เย็บ เออ เอาเอาไปเอา เอา
เขาน้ำขึ้น อาบไม่สนุก
มาแกมามามา มาต้องมาแซงกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แม่ฟ้าเอ้ยไปไหนนั่น
เฮ้ย มามา มา มาเร็ว
อ่ะ
มา
แม่ฟ้า ก็รู้ว่าดูแม่ฟ้าด้วยนั่นน่ะ
มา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  มามา มามามา เล่นเล่น
น้ำขึ้นนะคะแม่แม่น้ำขึ้นเยอะเลย แม่แก้วเล่นสนุกอยู่นี่ค่ะแม่แม่ น้ำขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ไปรับแม่แม่เซ็นรักที่ป่านะคะแม่แม่ วันนี้ละได้ลุยป่าอีกแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องรุ่งและครอบครัวด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ